อากาศเย็นๆแบบนี้ก็ต้องออกไปตีฟินๆ เสริมความอบอุ่นด้วยปิ้งย่างสไตล์ izakaya ร้อนๆ ใครอยู่แถวกัลปพฤกษ์ต้องกดแท็กเพื่อนไปแล้วไหมตรงนี้จะเป็นลานเปิดใหม่หน้าร้าน
ตรง
mizumori บอกเลยว่าโปรเครื่องดื่มมีฟองก็คือเลิศซื้อเป็นเท้าแถมไปอีกหนึ่งเหยือกรออะไรอะคะ
บอก ซื้อ ร
เอาชนนอกจากเครื่องดื่มจะดีแล้วอะกับแกล้มเขาก็เลิศ izakaya เขาก็จะย่างกันร้อนๆ
อืม อี
สดๆกันตรงลานเลยค่ะนั่งไปสักพักก็มีดนตรีสดมาเล่นให้ฟังด้วยอันนี้จะเป็นเมนูคร่าวๆนะคะ
ค่ะ อัน
อันนี้คือของทานเล่นนะคะ แต่เด็กแก๊งเราดูสั่งกันกินจริงจังมากเลยอะทั้งของทอดของปิ้งย่างเราสั่งกันมาเพียบถือคติเงินอาจจะไม่มีแต่ใน
ถือ
story ต้องอลังการเมนูนี้จะเป็นซาบะย่างไฟเนื้อเขาแน่นมากบีบเลมอนลงไปสดชื่นสุดๆในส่วนของเนื้อเขาก็มีนะคะ
เม เนื้อ บีบ ใน
เมนูนี้ก็คือฉ่ำมากกุ้งเทมปุระราดซอสมันกุ้งโรยไข่กุ้งแล้วก็กินโดยกุ้ง
กุ้ง โรย
เอ้ย พี่อังอากาศมันเย็นน่ะเนาะ
อัก
ก็เลยต้องสั่งมาม่าซุปกิมจิมาซดซะหน่อยเมนูหนึ่งที่กินตอนร้อนๆก็เลิศเหมือนกันก็คือข้าวผัดมันเนื้อวากิว
อีก
อันนี้มันไม่ใช่ทานเล่นแล้วกินจริงอยากจะบอกว่าวันที่เราไปอากาศเย็นๆจิบเครื่องดื่มเย็นๆบอกเลยว่าฟินมากนี่จะเป็นเหมือนลูกชิ้นไก่ญี่ปุ่นเลยค่ะ
อัน อยาก อัน
ชุบกินกับไข่ดิบ
อือ
พี่แบงค์กินไปทั้งลูกเลย เอาจริงๆนะเวลามากินอะไรแบบเนี้ยแล้วมากับเพื่อนเยอะๆนะเมาส์กันสนุกสุด ยิ่งได้กินของอร่อยเครื่องดื่มเย็นๆบรรยากาศดีๆ happy ที่สุดละ
แฮป
ความเลิศอีกอย่างหนึ่งของร้านนี้ก็คือไม่มี service charge ด้วยจ้า อย่าลืมแท็กเพื่อนในแก๊งกด
อย่า
save กดแชร์แล้วตามไปได้เลย